ครับวันนี้ก็มาให้ดูผลงาน หลังจากที่เราเพาะเม็ดจนถึงลง ลังโฟมก็10 กว่าวันแล้ว ก็ต้นก็ เจริญเติบโตดี ครับ อ้วนอ้วนเนาะต้นใหญ่เที่ยวนี้ ลำต้นแข็งแรงต้นใหญ่ แล้วก็ใบลายแบบ สวยมากเลย ทั้งหมดเที่ยวนี้ลงไว้10 ทั้งหมดกี่ลังเนี่ย2 4 6 8 10 12ต้น มันมี12ต้นนะก็จะสภาพประมาณนี้12ต้น แล้วก็ที่แถมมาก็คือต้นที่ว่าจะไว้สำรองนะก็เลยมาลงดินดู แต่ว่าดินเราเนี่ย มันคือดินถุงเลยนะ ดินถุงแบบที่เขาขายกัน7ถุงร้อย8ถุงร้อยอะไรเงี้ย ขยำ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 กล้าเสียบเลย แต่ว่าผลของมันเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะโตดีไหม เพราะว่าเราใช้ปุ๋ย AB ลดนะ เป็นปุ๋ย AB ลด วันละนิดๆหน่อยๆก็ประมาณสัก ขวด M100 150 ซีซีนะประมาณนั้น ประมาณ 150 ซีซีต่อต้นเช้าเย็นครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆมีลงถุงไว้ทั้งหมด4ต้นนะอันนี้ต้นที่โดนแดดตอนเช้า มันจะมีต้นหนึ่ง อันนี้ <laughs> ไม่มีที่ลงครับขวางประตู แล้วก็เสียดายกลัวมันตาย ก็เลยมาหลบตรงนี้ไว้น่าจะได้โดนแดดตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆต้นน้อยสุดอ่ะ กระจ้อยร่อยเลยตัวเล็กนิดเดียว โอเคขอบคุณครับ นี่เหลือเพียบเลยนะ เดี๋ยวหามาลงใหม่